พอเราเจอลูกเกิดตัวเก่งของเราแล้วเนี่ยที่เราผสมมาแล้วเก่งเนี่ย เราคัดไปให้ดีเลยนะเราคัดไปให้เก่งเลยที่เราคิดว่าเก่งนะครับคัดไปให้เก่งคัดไปให้ดีเลี้ยงไปให้ดีทำกำลังไปให้ดี ไล่แข่งไปให้ดีนะ แล้วช่วงไปตีบอลป่าเนี่ยเราไปรอตีกับซุ้มใหญ่ๆ ซุ้มใหญ่ๆในที่นี้คือเราเริ่มจากซุ้มใหญ่ๆแถวหมู่บ้านเราก่อนซุ้มที่มีนายทุน ซุ้มที่ ไปตีสนามจริงแพงๆเราไปรอตีเลยเพราะว่าไก่ซุ้มใหญ่ๆเนี่ย เขาจะต้องคัดตัวเด็ดๆของเขาเนี่ยออกมาไล่แข่ง ออกมาเก็บไฟ ออกมาทำไฟในสนามบอลป่าเนี่ยเขาจะไม่ตีแพงหรอกเขาจะตีแค่หลักร้อยเขาจะให้ลูกน้องเขาออกมาตีหลักร้อยมั่งตีพันร้อยมั่งตีสองพันสองมั่งตีสามพันสามมั่งเนี่ย เราไปดักตีซุ้มใหญ่เลยเราไม่ต้องไปกลัวถ้าเราอยากดังนะเราไปตีซุ้มใหญ่เราตีให้ซุ้มใหญ่เห็นเราตีให้ชนะซุ้มใหญ่ ตีให้ซุ้มใหญ่ยอมรับไก่เราตีให้ซุ้มใหญ่เห็นในฝีมือการผสมไก่ของเราแต่อย่าลืมนะครับเราต้องคัดตัวเก่งๆที่เราคิดว่าเก่งไปเลยนะครับไปรับมือกับซุ้มใหญ่ไปรอดักตีซุ้มใหญ่นะครับ แล้วซุ้มใหญ่จะ เห็นในความสามารถของลูกไก่ที่เราผลิตออกมานะครับแล้วเขาจะมาตามซื้อเขาจะมีนายทุนมาตามซื้อไปเล่นหรือไม่เขาก็ถามหาและคนที่เห็น ในเหตุการณ์ ก็จะยอมรับในสายพันธุ์เรา เราอย่าไปกลัวซุ้มใหญ่ผมแนะนำเลยถ้าเรามีเงินตีน้อยเรามีแค่หลักร้อยเรามีแค่หลักพันร้อยสองพันสองเนี่ยเราคัดให้ดีแล้วเราไปรอเลยครับเราไปรอวันตีบอลป่าเลยมันจะมีซุ้มใหญ่ออกมาไล่แข่งออกมาเก็บไฟ ท่านจำผมพูดไว้นะครับที่ผมพูดได้เนี่ยเพราะผม เป็นทั้งผู้ที่ถูกซื้อ ผู้ที่ถูกถูกซื้อตอนไล่แข่งนะครับและเป็นผู้ที่ตามซื้อตอนไล่แข่ง อ่าผมถึงกล้าพูดผมถึงกล้า รับประกันให้ได้ว่าถ้าของท่านเก่งจริงท่านตีกระซุ้มใหญ่ไปเลยครับ เดี๋ยวคนจะให้การยอมรับสายพันธุ์ท่านเองนะครับ ทีนี้ ท่านก็ไม่ต้องมีเงินตีแพงแล้วครับตีแค่หลักร้อยหลักพัน ท่านก็ทำให้คนมานิยมไก่ในสายพันธุ์ท่านได้ท่านก็ มาทำให้สายพันธุ์ท่านโด่งดัง ให้คนพูดถึงและติดตามเป็นที่ยอมรับมากขึ้นได้ โอเคนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับ